ดูมันนอนสิพี่เหมียว น้องเหมียว ดูดูดู หาผ้าหา ต้องหาที่นอนนอนดูดิดูมันนอนท่ามันกวนตีนไหมเนี่ย อืม อืม นั่งหลับบนเก้าอี้ ดูมัน ดูมันดิ อืม นั่งหลับ ดูที่น้องแมวเหมียว หาที่นอน อืม ดูมันนั่งหลับดิ ดูมันกวนตีนไหมเนี่ย ดูมันดิ ถ้าหลับกวนตีนกวนตีน อืม นอนกรน บนเก้าอี้ หาแต่ผ้าปู ดูมันดูมัน น้องแมวเหมียว น้องสดิ้ง มีผ้าตรงไหนน้องสดิ้งไปนอนตรงนั้นดูดิ ดูดิ ดูหลับ บายใจ หลับบายใจจริงๆนางสดิ้งหลับสบายดูนั่งมันหนุนหมอนเลยดูสิ ดูหลับ ดูเขานั่งหลับ ดูท่าเขาหลับสิ กวนจริงๆนะ น้องสดิ้งเนาะ น้องสดิดสดิ้ง ดูท่าหลับสิ หาที่ หาดู ดูเขาหลับดูเขาหลับ อืม มันช่างกวนจริงๆนะ <laughs> ดูมาหลับ ตื่นตื่นสดิ้ง น้องดิ้งสดิ้งปิงปิงปิง โอ้หลับหลับหลับ หลับบายใจบายใจ <laughs> ดูท่าหลับดูท่าหลับ กวนสดิ้ง มึงนี่หลับสบายนะอีดิ้งนะ ตื่น ดูดูหาที่พิงหาที่พิง หาที่พิงสดิ้งสดิ้งโอ้ดูเขาหลับ ดูเขาหลับสิ ท่าเขา ท่าเขางาม อืมอืม น้องดิ้ง น้องดิ้งเราหลับ หลับท่ากวนตีนด้วยนะมันนะ เจอผ้าห่มไม่ได้หลับ นั่งหาผ้า เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ปลุกน้องดิ้งก่อน สดิ้ง สดิ้ง น้องดิ้ง โอ้ กินอิ่มนอนหลับ เอาเอาตื่นแล้วตื่นแล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่พลิกตัวนอนต่อ <laughs> ดูท่าก็นั่งหลับ <laughs> ดูน้องดิ้งนั่งหลับสิ โอ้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  น้องดิ้งเอ้ยตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว น้องดิ้งตื่นแล้ว นอนต่อนอนต่อหาที่นอนใหม่ หาท่าใหม่หาท่าใหม่ ดูดินอนกวนไหม เนี่ย แมวบ้านดิฉันนอนกวนไหม <laughs> น้องดิ้งเอ้ย น้องสดิ้งเอ้ย อ่ะสดิ้ง สดิ้งสดิ้งสดิ้งหลับ กำลังฝันอยู่ น้องดิ้ง น้องสดิ้ง สดิ้ง <laughs> สดิ้ง สดิ้ง เดี๋ยวหลับหลับหลับ ปล่อยน้องดิ้งหลับก่อน กินอิ่มแล้วก็นอนหลับเด้อ น้องสดิ้งบ้านดิฉัน ปล่อยน้องดิ้ง น้องดิ้งหลับ น้องสดิ้งนอนหลับ แค่นี้ก่อน เดี๋ยวน้องสดิ้งจะตื่น